สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวการออกตามหาสมบัติของคู่หูต่างวัย โดยที่ตัวของนาธานเดรกพระเอกของเราก็เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถไขเบาะแสการตามหาสมบัติในครั้งนี้ได้ ด้วยเหตุผลนี้เลยทำให้วิกเตอร์ชายวัยกลางคนที่หมายปองสมบัติพวกนี้เช่นกัน วิกเตอร์จึงมาชวนนาธานเดรกไปร่วมแผนการตามหาสมบัติในครั้งนี้ ทว่ามันก็ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่ต้องการสมบัติอันล้ำค่า ยังมีมหาเศรษฐีอีกคนที่พร้อมแลกทุกอย่างกับสมบัติที่พวกของวิกเตอร์ตามหาเช่นกัน เมื่อเป็นแบบนี้แล้วการตามหาขุมทรัพย์ของพวกนาธานเดรกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งคู่ต้องเจออุปสรรคมากมาย รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ที่พิสูจน์ความเชื่อใจของทั้งสองคนด้วย ซึ่งเรื่องราวของทั้งคู่นี้มันจะเป็นเช่นไร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่นาธานเดรกพระเอกของเรา ซึ่งต่อไปผมจะขอเรียกเขาว่าเนสนะครับ ตัวของเนสได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในขณะที่เขากำลังจะตกเครื่องบิน ถือว่าโชคดีมากที่ขาของเขาในตอนนี้ไปเกี่ยวข้องกับกล่องเก็บของทำให้เนสยังไม่ตกลงไป ดูเหมือนว่าเนสกำลังมีปัญหากับคนจำนวนหนึ่งอยู่ เพราะว่าพวกเขาก็กำลังตามไล่ยิงเพื่อเอาชีวิตของเด็กหนุ่มคนนี้ เนสพยายามหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต เขาได้จัดการกับศัตรูไปหลายคน จนในที่สุดก็สามารถกระโดดขึ้นมาบนเครื่องบินได้ก่อนที่กล่องสัมภาระจะตกลงไป ทว่าเมื่อเนสขึ้นมาได้แล้วปรากฏว่าได้มีรถสีแดงขับเข้ามาชนเขาอย่างจัง ทำให้เนสที่ถูกรถชนตกเครื่องบินในทันที ร่างของเด็กหนุ่มได้ปลิวลงไปยังพื้นด้านล่าง ซึ่งก่อนที่เราจะได้รู้ว่าเนสจะสามารถรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้หรือไม่ หนังก็ได้ตัดสลับกลับไปที่เหตุการณ์เมื่อ สิบห้า ปีก่อน เนสและแซมผู้เป็นพี่ชายทั้งคู่ได้แอบลอบเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เพื่อที่จะเข้าไปขโมยแผนที่โลกฉบับแรก ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเป็นคนที่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์มากๆ ถึงขนาดที่รู้รายละเอียดการร่องเรือเพื่อทำแผนที่โลกฉบับนี้ ไม่ใช่ฝีมือของแม็กเจแลนผู้ใดชื่อเสียงว่าสามารถแล่นเรือรอบโลกได้ แต่แผนที่นี้เป็นฝีมือของกัปตันกับลูกเรืออีก สิบแปด คนต่างหาก เนื่องจากแม็กเจแลนได้ตายไปก่อน ทั้งสองคนตั้งใจมาที่นี่เพื่อจะมาขโมยแผนที่ฉบับนี้ไป แต่ก่อนที่สองพี่น้องจะทำได้สำเร็จ ทั้งคู่ก็ได้ถูกจับได้ซะก่อน เหตุการณ์ในครั้งนี้เดือดร้อนไปถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของพวกเขา ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนื่องจากพ่อและแม่ของทั้งสองคนได้ตายไปแล้ว แซมผู้เป็นพี่กำลังจะถูกตำรวจจับตัวไป เนื่องจากอายุของเขาในตอนนี้มันก็เพียงพอที่จะสามารถดำเนินคดีได้ แซมที่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเขาเลยตั้งใจจะหนีไปจากที่นี่ โดยก่อนที่เขาจะไปเขาก็ได้กล่าวอำลากับน้องชายและให้สัญญาไว้ว่าจะกลับมาเจอเขาอีก หลังจากนั้นแซมก็ได้มอบสร้อยคอสุดรักให้กับเนทผู้เป็นน้องชายไว้ และได้จากที่นี่ไป ต่อมาหนังก็ได้ตัดมาในปัจจุบัน เด็กหนุ่มเนสตอนนี้เขานั้นโตขึ้นมาก จนสามารถเข้ามาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งได้ แต่ถึงแม้ว่าเนสจะมีงานทำอยู่แล้ว เขาก็ยังมีนิสัยชอบขโมยของจากผู้อื่น เนสมักจะใช้ทักษะการพูดคุยของเขาเป็นนกต่อ และเมื่อเป้าหมายไม่ทันได้ระวังตัว เนสก็จะใช้ความว่องไวของเขาฉกฉวยของมีค่าจากผู้เป็นเหยื่อมา และในวันนี้ก็เช่นเคย เนทได้ขโมยกำไลข้อมือของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่แล้วเมื่อเด็กหนุ่มกลับเข้ามาในร้าน ชายวัยกลางคนที่มีชื่อว่าวิกเตอร์ก็ได้ชวนเนสคุย โดยที่วิกเตอร์อยากจะชวนเนสไปร่วมงานด้วย เนื่องจากเขารู้ดีว่าเด็กหนุ่มคนนี้ชอบเรื่องโบราณและเรื่องประวัติศาสตร์ ซึ่งงานนี้มันก็เกี่ยวข้องโดยตรง เขาเลยอยากชวนให้เนสมาร่วมงานด้วย แต่ตัวของเนสเขาก็ไม่สนใจและตอบปฏิเสธไปทันทีพร้อมกับไล่วิกเตอร์ออกไป เพราะว่าตอนนี้บาร์กำลังจะปิด วิกเตอร์เขาก็ยอมออกไปแต่โดยดี เนสเมื่อได้เห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจเลยได้สั่งเบียร์มาดื่ม พร้อมกับล้วงมือลงไปในกระเป๋าเพื่อจะหยิบสร้อยข้อมือที่เพิ่งขโมยออกมาทว่าสร้อยนั้นมันก็ไม่อยู่แล้วเหลือเพียงแค่นามบัตรของวิกเตอร์ ตัวของเด็กหนุ่มเมื่อเขารู้ว่าตัวเองถูกหักหน้า เลยตามไปหาวิกเตอร์จากที่อยู่ในนามบัตร และเมื่อมาถึงห้องของชายวัยกลางคนแล้ว เนสก็ได้หยิบสร้อยข้อมือเส้นนั้นคืน พร้อมกับหยิบของอื่นติดมือกลับไปด้วย เนื่องจากวิกเตอร์ทำให้เขาเสียเวลา แต่ก่อนที่เนสจะกลับออกไป วิกเตอร์ก็ได้พูดถึงเรื่องงานที่เขาชวนเด็กหนุ่มก่อนหน้านี้ โดยงานนี้จะเป็นการตามหาทองคำที่กลุ่มคนของแม็กเจแลนได้ซ่อนไว้ ในตอนแรกเมื่อเนสได้ยินเขาก็ตื่นเต้นมาก เนื่องจากในวัยเด็กตัวเขาและพี่สนใจในเรื่องนี้มากๆ แถมเมื่อเนสได้รู้ว่าวิกเตอร์เป็นเพื่อนกับแซมผู้เป็นพี่ชาย เด็กหนุ่มก็ยิ่งดีใจเข้าไปอีก แต่สุดท้ายเนสก็ได้ตอบปฏิเสธวิกเตอร์ไป เพราะว่าแซมก็จากเขาไปนานมากแล้ว แถมไม่เคยกลับมาเลยทำให้ตัวของเนสได้เชื่อว่าแซมคนนั้นไม่ใช่พี่ชายในอดีตของเขาอีกแล้วทว่าเมื่อเนสได้กลับไปที่บ้าน แล้วได้เปิดดูโปสการ์ดที่แซมผู้เป็นพี่ชายส่งมาให้ หลังจากที่เขาได้ออกจากบ้านเด็กกำพร้าไป รวมถึงสิ่งของต่างๆ ที่ทั้งคู่ได้เล่นด้วยกันในวัยเด็ก ในท้ายที่สุดเนสก็ได้ยอมใจอ่อนติดต่อกลับไปหาวิกเตอร์ เนื่องจากเด็กหนุ่มก็คิดว่าถ้าเกิดเขาทำงานนี้ก็อาจจะได้พบกับพี่ชายอีกครั้ง และเมื่อเนสได้ตอบตกลงกับวิกเตอร์ ทั้งสองคนก็ได้เริ่มงาน โดยสิ่งแรกที่ทั้งคู่จะทำด้วยกัน คือการไปชิงไม้กางเขนมาจากงานประมูล เนื่องจากกุญแจนี้เป็นเบาะแสสำคัญที่จะพาทั้งคู่ไปหาทองคำที่กำลังตามหา จริงๆ แล้วตัวกุญแจนี้มันมีสองดอก ซึ่งวิกเตอร์ได้ไปแล้วดอกหนึ่ง ถ้าเกิดพวกเขาได้กุญแจดอกนี้มาอีก ทองคำจำนวนมหาศาลมันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว วิกเตอร์ต้องการให้เนสดับไฟในระหว่างการประมูล ส่วนเรื่องการชิงกุญแจออกมาเขาจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ทางด้านเนสเมื่อเขาได้รู้หน้าที่เด็กหนุ่มก็เริ่มวางแผน ในระหว่างนั้นก็ออกกำลังกายเพื่อฝึกฝนร่างกายไปพลางๆด้วย จนในที่สุดก็ได้เดินทางมาถึงคืนวันประมูล คู่หูต่างวัยทั้งสองได้เดินทางมายังงานประมูลในวันนี้ ทั้งคู่ได้แฝงตัวเข้าไปเป็นแขกการประมูลในงาน ซึ่งในตอนแรกก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่ ทว่าจู่ๆตัวปัญหาของพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซานติอาโก มอนคาดา ชายผู้เป็นมหาเศรษฐีของตระกูลมอนคาดา เขาก็ต้องการกุญแจดอกนี้เช่นกัน ซานติอาโกพร้อมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา ไม่ว่าจะเป็นเงินมากมายขนาดไหนเขาก็ไม่เกี่ยง แถมในวันนี้ชายมหาเศรษฐียังมากับหญิงสาวที่มีชื่อว่าแบรดด็อก โดยที่แบรดด็อกเธอก็เป็นคนที่อันตรายมากๆ วิกเตอร์ที่รู้จักเธอเลยได้เตือนเนสไปว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ทางด้านแบรดด็อกเธอก็สังเกตเห็นวิกเตอร์และเนสเช่นกัน เธอก็รู้ดีว่าวิกเตอร์คงไม่ได้มาดีแน่แบรดด็อกเธอก็ได้สั่งให้ลูกน้องสะกดรอยตามเนสไปเพราะว่าเนสทำตัวน่าสงสัย และหลังจากที่เป็นแบบนี้เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนเริ่มการประมูล วิกเตอร์ได้สั่งให้เนสทำตามแผนทันที ตัวของเนสเมื่อเขาได้รับคำสั่ง ก็ได้ลอบเข้าไปในห้องควบคุมเพื่อจัดการกับไฟฟ้า ทว่าก่อนที่เนสจะลงมือตัดไฟได้สำเร็จ ลูกน้องของแบรดด็อกก็ได้ตามมาเจอพอดี เจ้าร่างยักษ์ได้ไล่อัดเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า เลยทำให้เนสไม่สามารถดับไฟตามแผนการได้ ในเวลาเดียวกันกุญแจก็เริ่มถูกประมูล ซานติอาโกที่ต้องการมากเขาเลยอัดราคาไปเต็มที่ วิกเตอร์ที่ไม่เห็นว่าเนสจะดับไฟสักที เขาเลยต้องประมูลสู้กับซานติอาโกไปเพื่อถ่วงเวลา ในตอนนี้ทางฝั่งของเนส เด็กหนุ่มก็ทำได้เพียงวิ่งหนีลูกน้องของแบรดด็อกเพื่อเอาตัวรอด วิกเตอร์ได้รีบบอกให้เนสทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าราคาที่ประมูลในตอนนี้ มันไกลจนเขาไม่มีเงินจ่ายแล้ว ตัวของเด็กหนุ่มเมื่อเขาได้ยินแบบนั้น ก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นไปเกาะหลอดไฟที่อยู่กลางงาน ผู้คนที่อยู่ในงานประมูลเมื่อเห็นสิ่งที่เนสทำก็ต่างพากันตกใจยกใหญ่ทำให้ด้านล่างนี้วุ่นวายมากๆ วิกเตอร์ได้อาศัยจังหวะที่คนกำลังชุลมุน เขาได้กลับด้านเสื้อสูทเป็นสีแดง และได้ปลอมตัวเป็นพนักงานของงานประมูลในครั้งนี้ วิกเตอร์ได้ทำทีจะเอากุญแจนี้ไปเก็บในตู้เซฟเอง ตัวของพนักงานที่ไม่ทันได้เอะใจอะไร ก็เลยได้มอบกระเป๋าที่ใส่กุญแจให้ทำให้วิกเตอร์สามารถนำกระเป๋าออกมาจากงานได้อย่างง่ายดาย แต่ก่อนที่วิกเตอร์จะกลับไปขึ้นรถ แบรดด็อกที่รู้อยู่แล้วเธอเลยได้มาดักรอ จนสามารถชิงกระเป๋าใส่กุญแจไปจากตัวของวิกเตอร์ได้ โชคดีที่บอดี้การ์ดของงานได้เดินเข้ามา และคิดว่าวิกเตอร์นั้นเป็นพนักงานคนหนึ่งเลยได้ช่วยวิกเตอร์ออกมาจากแบรดด็อกทำให้สุดท้ายวิกเตอร์ก็สามารถกลับขึ้นมาบนรถได้อย่างปลอดภัย ส่วนตัวของเนสก็สามารถหนีเอาตัวรอดจากงาน และนั่งรออยู่ในรถก่อนที่วิกเตอร์จะมาแล้วด้วย ในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถชิงกุญแจมาจากงานประมูลในครั้งนี้ได้ และเมื่อได้กุญแจมาแล้ว ทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่เมืองบาร์เซโลนาเพื่อมาหาโคลอี้หญิงสาวที่ถือกุญแจอีกดอกไว้ ทันทีที่เจอกันโคลอี้เธอก็ไม่ชอบเนสเลย รวมถึงตัวของวิกเตอร์ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถูกกันอีกด้วย ทางด้านโคลอี้เมื่อเธอรู้ว่าจะมีคนมาเพิ่มนอกจากวิกเตอร์ เธอก็ได้ตอบปฏิเสธทันทีพร้อมกับเดินจากไป แต่ทว่าจริงๆ เธอได้ขโมยกุญแจไปจากกระเป๋าของเนสแล้ว เมื่อวิกเตอร์และเนสรู้ตัวทั้งคู่ก็ได้รีบวิ่งตามโคลอี้ไป แต่โคลอี้เองเธอก็ว่องไวมากๆ ถึงขนาดที่เนสที่มีความคล่องแคล่วตัวมากอยู่แล้วยังตามเธอไม่ทันเลย ในที่สุดโคลอี้เธอก็มาถึงรถของเธอและกำลังจะขับหลบหนีไป แต่เนสที่ตามมาทันก็ได้ห้ามไว้ พร้อมกับบอกไปว่ามีเพียงแค่เขาที่รู้ว่ากุญแจทั้งสองดอกต้องไปใช้ที่ไหน เมื่อโคลอี้ได้ยินเธอเลยไม่มีทางเลือก เพราะว่าเธอก็ไม่รู้เช่นกัน สุดท้ายโคลอี้ก็เลยต้องยอมรับเนสและวิกเตอร์ร่วมทีมไปด้วย ตัดภาพไปทางด้านซานติอาโกบ้าง ในตอนนี้เขาก็อยู่ที่บาร์เซโลนาเช่นกัน เนื่องจากบริษัทของเขามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่ ทว่าถึงแม้ว่าซานติอาโกจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ว่าพ่อของเขาต้องการบริจาคทรัพย์สินทั้งหมด เพราะว่าพ่อของซานติอาโกไม่ค่อยชอบลูกชายตัวเอง ที่เอาแต่หมกมุ่นตามหาสมบัติบ้าๆนั่น ไม่ว่าซานติอาโกจะพยายามอธิบายและขอร้องยังไงพ่อของเขาก็ไม่ฟังแม้แต่น้อย จนในท้ายที่สุดซานติอาโกก็ต้องเลือกวิธีที่เขาไม่อยากทำซึ่งนั่นมันก็คือการให้แบรดด็อกไปปลิดชีวิตพ่อของเขานั่นเอง หลังจากนั้นซานติอาโกก็ได้สั่งให้แบรดด็อกไปตามหาตัวของวิกเตอร์ เนื่องจากลูกน้องของเขามีคนพบเห็นวิกเตอร์อยู่ที่นี่ และในเวลาเดียวกันทางฝั่งของวิกเตอร์ ทั้งสามคนก็ได้เดินทางมายังโบสถ์แห่งหนึ่ง ตามคำบอกของเนส เนื่องจากเนสคิดว่าที่นี่ต้องเป็นสถานที่ใช้กุญแจแน่ๆ เพราะว่าสัญลักษณ์ของโบสถ์มันมีรูปต้นไม้เหมือนกับในบันทึกของแม็กเจแลน และเมื่อทั้งสามคนได้เข้ามายังด้านในของโบสถ์ก็ได้พบกับเบาะแสที่ถูกซ่อนไว้จริงๆ ทั้งสามคนได้ช่วยกันหาที่ใช้กุญแจภายในโบสถ์จนในที่สุดพวกเขาก็หามันจนพบ ในตอนแรกวิกเตอร์ก็เกือบจะถูกกับดักของที่นี่เล่นงาน เนื่องจากวิกเตอร์ได้บอกให้เนสและโคลอี้ไขกุญแจผิดด้าน แต่แล้วในท้ายที่สุดเนสและโคลอี้ก็สามารถไขกุญแจ จนเจอช่องทางลับที่เดินลงไปใต้ดินได้ เนสได้บอกกับวิกเตอร์ไปว่าเขาพร้อมกับโคลอี้จะเป็นคนลงไปด้านล่างเอง ส่วนวิกเตอร์ต้องเป็นคนรับผิดชอบที่ด้านบน เนื่องจากในบันทึกได้เขียนไว้ ว่าหนึ่งคนต้องลงไปยังนรก ส่วนอีกคนต้องขึ้นไปบนสวรรค์ เรื่องนรกมันก็คงแทนความหมายของทางลงนี้ ส่วนสวรรค์หมายความว่าณจุดปลายทางวิกเตอร์อาจจะต้องทำอะไรจากด้านบนก็ได้ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้เนสก็ได้เอามือถือของวิกเตอร์มา พร้อมกับได้แชร์สัญญาณ จี พี เอส ให้วิกเตอร์จะได้ใช้สิ่งนี้เพื่อระบุตำแหน่งทั้งสองคนที่อยู่ใต้ดิน หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้แบ่งกุญแจไว้คนละดอก เป็นสิ่งการันตีว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่หักหลังซึ่งกันและกัน และเมื่อคุยแผนการกันจนเสร็จสรรพแล้ว ทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง ทางฝั่งเนสและโคอี้ทั้งสองคนได้เดินสำรวจลงมาเรื่อยๆ จนได้มาเจอเข้ากับผับที่อยู่ตรงปลายทาง ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลย แถมความน่าปวดหัวมันก็ยังมีเข้ามาอีก เพราะว่าลูกน้องของแบรดด็อกที่เคยอัดเนสก่อนหน้านี้ก็ได้ตามมาถึงที่นี่แล้วด้วย เนสและโคลอี้เมื่อเห็นเช่นนั้น ก็เลยพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับคนที่อยู่ในผับ จนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เจอเบาะแสที่คิดว่าน่าจะเป็นทางไปต่อ เนสก็เลยบอกให้โคลอี้ไขปริศนาที่กำแพงนั้นให้ได้ ส่วนตัวเขาจะถ่วงเวลาลูกน้องของแบรดด็อกไว้ โคลอี้เธอก็เลยพยายามไขปริศนาที่กำแพงอย่างสุดชีวิต โดยในระหว่างนั้นเนสก็ได้เข้าต่อสู้กับลูกน้องของแบรดด็อกที่เข้ามา แต่เนสที่เป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มร่างกายไม่ได้ใหญ่ เลยไม่สามารถจัดการกับลูกน้องของแบรดด็อกได้ โชคดีที่โคลอี้ไขปริศนาได้ทันเวลาทำให้ทั้งคู่รอดตายมาจากลูกน้องของแบรดด็อกมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อสามารถเข้ามาด้านในกำแพงได้แล้ว ปรากฏว่าที่ด้านในมันมีช่องใส่กุญแจอยู่ โคลอี้ที่เห็นแบบนั้นเลยได้ใช้กุญแจที่เธอมีอยู่ไขไป ทว่าทันใดนั้นน้ำจำนวนมากก็ได้เอ่อล้นขึ้นมาจากพื้น แถมประตูที่เธอเพิ่งไขเมื่อกี้มันก็ยังไม่เปิดออกอีก นี่เลยหมายความว่าทั้งคู่กำลังจะจมน้ำจากกับดักที่ถูกวางไว้ เนทที่กำลังเข้าตาโจรเลยได้รีบบอกให้วิกเตอร์ทำอะไรสักอย่าง วิกเตอร์ที่อยู่ด้านบนเลยพยายามสังเกตหาเบาะแส จนเขาได้เหลือบไปเห็นช่องใส่กุญแจที่อยู่ภายในร้านอาหาร แต่ก่อนที่วิกเตอร์จะสามารถเข้าไปไขกุญแจได้แบรดด็อกที่สะกดรอยตามมาก็ได้ข่มขู่ให้วิกเตอร์มอบกุญแจให้กับเธอซะ ทางฝั่งวิกเตอร์เขาก็ไม่ยอม ทั้งสองฝ่ายเลยได้เข้าต่อสู้กัน ซึ่งถึงแม้ว่าวิกเตอร์เขาจะเป็นผู้ชาย แต่แบรดด็อกก็ไม่ใช่เล่นๆเลย เธอได้เล่นงานวิกเตอร์ไปชุดใหญ่ แต่ในที่สุดวิกเตอร์ก็สามารถเอาชนะเธอไปได้ พร้อมกับได้ตรงไปไขกุญแจ ทำให้ประตูที่ขังเนสและโคอี้ได้เปิดออก ทั้งสองก็เลยรอดตายจากการจมน้ำมาได้อย่างหวุดหวิด และเมื่อทั้งคู่ขึ้นมาด้านบนได้แล้ว ปรากฏว่ามันก็ยังมีประตูอีกบานหนึ่งขวางไว้อยู่ แถมประตูนี้ยังต้องใช้กุญแจไขพร้อมกันถึงสองดอก ตอนนี้เนสและโคลอี้มีเพียงแค่ดอกเดียว ส่วนอีกดอกหนึ่งอยู่กับวิกเตอร์ เนสก็เลยบอกให้วิกเตอร์โยนกุญแจลงมา แต่วิกเตอร์เขาก็ไม่อยากทำเพราะว่าเขากลัวจะถูกหักหลัง ทว่าสุดท้ายวิกเตอร์ก็ยอมโยนกุญแจลงมา เนื่องจากเหลือประตูเพียงแค่บานเดียวที่กั้นระหว่างพวกเขากับทองไว้ ทำให้เมื่อโคลอีได้กุญแจอีกดอกหนึ่งมาจากวิกเตอร์แล้ว เธอเลยสามารถไขประตูจนผ่านมาได้ และเมื่อผ่านประตูบานนี้มาแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันคือไหทั้งสี่ใบที่ลูกเรือของแม็กเจลแลนได้ซ่อนไว้ เนทได้ส่งตัวให้โคลอีไปเปิดฝาดูว่าภายในไหมันมีอะไรกันแน่ แต่แล้วเมื่อเธอปีนขึ้นไปไหมันก็รับน้ำหนักไม่ไหว จนในท้ายที่สุดไหทั้งสี่ก็ได้แตกออกทำให้ทั้งคู่ได้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ด้านในมันมีเพียงแค่เกลือทะเลแค่นั้น มันไม่มีทองเลยที่ถูกเก็บซ่อนไว้ที่นี่ ทั้งสามคนงุนงงมากว่าทำไมถึงยังมีปริศนาอีก จริงๆมันควรมีทองที่นี่สิ แต่ทำไมกลับไม่มีอะไรเลย โคลอีเธอก็หัวเสียมาก เนื่องจากเธออุตส่าห์ทำขนาดนี้แต่กลับไม่เจอทองแม้แต่น้อย ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังหงุดหงิดอยู่ เนสก็ได้ไปเจอเข้ากับของบางอย่างที่ถูกเกลือฝังไว้ โดยที่เจ้าสิ่งนี้มันคือแผนที่ที่ระบุที่ซ่อนทองจริงๆ ตัวของเนสเขาก็ดีใจมากที่เขาได้เจอเบาะแสอีกครั้ง แต่ทว่าเนสก็ดีใจได้ไม่นาน เพราะว่าโคอี้หญิงสาวที่มากับเขาได้หักหลังเนสซะแล้ว โคลอีเธอได้บอกกับเนสว่าเนสเป็นคนดีเกินไป แถมเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องของแซมผู้เป็นพี่ชายแม้แต่น้อย เด็กหนุ่มที่ได้ยินแบบนั้นเลยพยายามถามโคลอีว่าเธอรู้อะไรกันแน่ทว่าเนสก็ได้ถูกโคลอี้เล่นงานจนสลบไป โดยที่เธอก็ได้ชิงแผนที่ไปจากเขา พร้อมกับทิ้งไว้ให้เนสนอนสลบอยู่ท่ามกลางกลองเกลือทะเล วิกเตอร์ที่ได้รู้ว่าพวกเขาถูกหักหลังซะแล้วเลยได้ตามลงมา ตัวของเนสได้ฟื้นขึ้นจากอาการสลบและเห็นวิกเตอร์ที่อยู่ตรงหน้า เด็กหนุ่มได้ถามเรื่องของพี่ชายไปทันทีว่าวิกเตอร์รู้อะไรกันแน่ทำไมไม่ยอมบอกความจริงเขา ทางด้านวิกเตอร์ที่ไม่รู้จะโกหกต่อไปทำไมเลยได้บอกความจริง เรื่องที่เขาเป็นเพื่อนกับแซมมันเป็นเรื่องจริง แต่ที่เขาบอกกับเนสไปว่าจู่ๆแซมก็ได้หายตัวไป จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าแซมได้ตายไปแล้ว จากฝีมือของแบล็ดด็อกที่มาดักเล่นงานทั้งคู่ในตอนที่ทั้งสองคนไปเอาคู่มือของแม็กเจลน ซึ่งเมื่อเนสได้รู้ความจริงเขาก็เสียใจและโกรธวิกเตอร์มาก ถึงขนาดที่จะไม่ยอมร่วมมือกับวิกเตอร์เลยด้วย แต่แล้วเนสก็ยอมจำใจที่จะร่วมมือกับวิกเตอร์ต่อไป เพราะว่าสิ่งที่ทั้งสองคนกำลังตามหา มันเป็นสิ่งที่เนสและพี่ชายต้องการทำมาตลอด ซึ่งว่าถึงแม้มันจะขมขื่นสักแค่ไหน เนสก็อยากทำมันให้สำเร็จให้ได้ เขาเลยต้องจำใจร่วมมือกับวิกเตอร์อีกครั้ง ทางด้านโคลอีหลังจากที่เธอชิงแผนที่ไป เธอก็ได้นำแผนที่ไปมอบให้กับซานติอาโก เพราะว่าจริงๆแล้วซานติอาโกได้จ้างให้เธอมานำทีมในครั้งนี้ซานติอาโกโคลอีรวมถึงแบรดด็อกทั้งสามคนก็ได้เดินทางไปยังเป้าหมายตามจุดที่แผนที่บอกโดยที่พวกเขาก็ได้นั่งเครื่องบินมาพร้อมกับทหารและสัมภาระที่จำเป็นซานติอาโกเขานั้นดีใจมากเนื่องจากในที่สุดเขาก็จะได้เจอกับทรัพย์สมบัติที่มันควรจะเป็นของตระกูลของเขาซานติอาโกเชื่อว่าลูกเรือทั้งสิบแปดคนได้หักหลังบรรพบุรุษของเขาเองไม่ยอมบอกที่ซ่อนของทองคำนี้แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่เป็นอะไรแล้วเพราะว่าเขากำลังจะเดินทางไปหาเจ้าพวกทองคำนั้นทว่าก่อนที่ซานติอาโกจะสมหวังเขาก็ต้องมาจบชีวิตจากแบรดด็อกที่หักหลังซะก่อนทางด้านโคลอีทันทีที่เธอเห็นซานติอาโกถูกเล่นงานเธอก็เลยไปซ่อนตัวอยู่ภายในเครื่องบินทางฝั่งแบรดด็อกเลยได้สั่งให้ลูกน้องตามหาตัวเธอให้เจอในเวลาเดียวกันวิกเตอร์กับเนสก็ได้ปรากฏตัวออกมาจากท้ายรถของซานติอาโกทั้งสองคนได้เฝ้าสังเกตการณ์ในตอนที่ซานติอาโกกำลังจะขนของขึ้นเครื่องเมื่อได้โอกาสก็เลยแอบอยู่ในรถจนคิดว่าปลอดภัยแล้วทั้งสองคนก็เลยออกมาทั้งคู่ได้ตรงไปหยิบแผนที่ภายในเครื่องในระหว่างที่พวกของแบรดด็อกกำลังตามหาตัวโคลอี้อยู่และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้แผนที่มาซึ่งเมื่อได้มาแล้ววิกเตอร์ก็ได้พาเนสไปหาร่มชูชีพเพื่อที่จะกระโดดลงไปจากเครื่องบินทว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะหลบหนีไปได้อย่างแนบเนียนเนสที่รู้ว่าแบรดด็อกเป็นคนฆ่าพี่ชายของเขาก็ทนไม่ไหวเด็กหนุ่มเลยได้เผยตัวออกมาเพื่อจัดการกับเธอเนสได้กระตุกร่มชูชีพของกล่องสัมภาระทำให้กล่องทั้งหมดถูกลากลงไปจนจะตกจากเครื่องโชคไม่ดีที่ขาของเนสได้ไปเกี่ยวกับเชือกไว้ซะก่อนทำให้เด็กหนุ่มได้ถูกลากตกลงมาเช่นกันทางด้านโคลอีที่เธอเพิ่งถูกจับตัวได้เธอได้ใช้จังหวะที่เนสเพิ่งทำเมื่อกี้จัดการกับลูกน้องของแบรดด็อกที่จับตัวเธอไว้พร้อมกับพยายามหาทางหลบหนีออกไปจากเครื่องบินลำนี้แต่ทางฝั่งแบรดด็อกเธอก็กัดไม่ปล่อยไม่ว่ายังไงเธอก็จะไม่ปล่อยให้โคลอีรอดไปจากที่นี่ได้ทำให้ตัวของโคลอีเธอไม่มีทางเลือกเธอตัดสินใจกระโดดขึ้นมาบนรถของซานติอาโกหลังจากนั้นก็ได้ใช้รถฝ่ากระสุนของแบรดด็อกลงไปจากเครื่องแต่ในจังหวะที่รถกำลังจะพ้นตัวเครื่องบินไปเนสที่เพิ่งจัดการกับลูกน้องของแบรดด็อกเสร็จก็ได้กระโดดขึ้นมาพอดีทำให้เด็กหนุ่มถูกรถที่โคอี้ขับอยู่ชนเข้าอย่างจังสุดท้ายทั้งสองคนก็เลยพากันตกลงมาจากเครื่องทั้งคู่แถมทั้งสองก็ไม่ได้มีร่มชูชีพอยู่ที่ตัวเมื่อโคลอี้เห็นแบบนี้แล้วเธอเลยได้กระโดดไปที่กล่องสัมภาระพร้อมกับบอกให้เนสกระโดดตามมาตัวของเนสเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องทำตามที่โคลอี้บอกซึ่งก็ถือว่าครั้งนี้เนสโชคดีเพราะว่าโคลอี้ไม่ได้ทิ้งเขาเธอได้คว้ามือของเนสไว้ก่อนที่เด็กหนุ่มจะตกลงไปและในท้ายที่สุดเนสก็สามารถกระตุกร่มของกล่องสัมภาระจนทำให้ในท้ายที่สุดทั้งคู่ก็สามารถรอดตายจากเหตุการณ์ตกเครื่องบินในครั้งนี้มาได้ทั้งคู่ได้ลอยอยู่กลางทะเลสักพักจนเมื่อได้เจอเกาะทั้งสองคนก็ได้ขึ้นฝั่งมาเนสได้ใช้บัตรเครดิตของวิกเตอร์ที่เขาเพิ่งจิกมาในตอนที่ซ่อนตัวอยู่ด้วยกันจ่ายค่าโรงแรมและนอนพักอยู่ที่นี่กับโคลอี้เนสรู้ดีว่าตำแหน่งในแผนที่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ซ่อนทองจริงๆอยู่แล้วมันน่าจะมีปริศนาอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้ซึ่งทางฝั่งวิกเตอร์เขาก็เชื่อว่ามีเพียงแค่แซมคนเดียวที่รู้เรื่องนี้และแซมน่าจะบอกอะไรบางอย่างกับเนสผู้เป็นน้องชาย โดยสิ่งที่เนสได้รับจากแซมผู้เป็นพี่ชายในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มันก็มีเพียงแค่โปสการ์ดแค่นั้น เนสและโคลอี้เลยพยายามช่วยกันหาเบาะแสจากโปสการ์ดเหล่านี้ แต่ทั้งคู่ก็ไม่พบอะไรเลย จนเมื่อโคลอี้ได้ไปนอนพัก เนสได้นึกถึงเรื่องราวในวัยเด็ก มันมีไฟแช็กอยู่อันหนึ่งที่แซมจะเอาติดตัวไว้ตลอด และแซมก็ได้มอบไว้ให้กับเขา เนสก็เลยได้ลองใช้ไฟลนไปที่โปสการ์ด จนทำให้ในที่สุดเด็กหนุ่มก็ได้เห็นข้อความที่พี่ชายซ่อนไว้ โดยที่ข้อความนั้นก็ได้เขียนว่ากุญแจคือเข็มทิศ เนสจึงได้ลองใช้กุญแจมาเสียบไว้ที่แผนที่ และได้จับทั้งสองอันมาชนกัน ในที่สุดเด็กหนุ่มก็รู้ถึงที่ซ่อนของทองคำจริงๆ ในตอนนี้เนสสามารถเอาทองคำนั้นเก็บไว้คนเดียวก็ได้ เพราะว่าตอนนี้โคลอี้หลับอยู่ แต่เด็กหนุ่มก็เลือกที่จะไม่ทำ เขาได้เขียนตำแหน่งที่ซ่อนทองไว้ หลังจากนั้นเนสก็ได้ไปนอนพักบ้าง ซึ่งเมื่อโคลอี้ตื่นมาและเธอได้เห็นตำแหน่งที่เนสเขียนไว้ก่อนหน้า เธอก็ได้ทำการหักหลังเด็กหนุ่มอีกครั้ง เนื่องจากตัวของโคลอี้เธอก็มีเหตุผลที่จะไม่ยอมเชื่อใจใครอีก แต่ทว่าจริงๆแล้วเนสก็รู้ดีว่าเรื่องแบบนี้คงจะเกิดขึ้น เขาเลยได้หลอกให้โคลอี้ไปอีกที่หนึ่ง ส่วนตำแหน่งที่ตั้งจริงๆ เนสก็ได้ซ่อนมันไว้ในขวด ทำให้เมื่อเนสตื่นขึ้นมา เขาก็เลยมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งนั้นในทันทีเนสได้ขับเรือเข้ามาในถ้ำตามตำแหน่งในแผนที่ และเมื่อเด็กหนุ่มได้ดำน้ำลอดช่องเข้ามา เขาก็ได้เจอเข้ากับเรือของแมกเจลแลนที่ถูกซ่อนไว้ที่นี่ เนสดีใจมากที่เขาได้ทำความตั้งใจของพี่ชายเป็นจริงแล้ว เด็กหนุ่มได้ปีนขึ้นมาบนเรือเพื่อสำรวจว่าด้านในมันมีทองจริงๆหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันไรชายได้หายตัวไปก่อนหน้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้น วิกเตอร์ได้ตามรอย จี พี เอส ของเนสจนมาถึงที่นี่ ซึ่งเนสที่เห็นวิกเตอร์ก็ไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นทั้งคู่ก็ต้องดีใจเพราะว่าพวกเขาได้เจอทองที่ถูกซ่อนไว้แล้วทว่ามันก็ไม่ใช่แค่วิกเตอร์ที่ตามมาถึงที่นี่ พวกของแบรดด็อกก็ได้พังประตูถ้ำและเข้ามาที่นี่ได้แล้วเช่นกัน เนื่องจากในตอนที่เนสกำลังขับเรือมาแบรดด็อกเธอก็ได้เห็นพอดี เธอเลยได้สะกดรอยตามมาเช่นเดียวกับวิกเตอร์ แถมเธอก็ไม่ได้มาคนเดียว เธอยังมากับลูกน้องและอาวุธครบมือ เลยทำให้เนสและวิกเตอร์ต้องซ่อนตัว เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาต้องซวยกันแน่ๆ ทางด้านแบรดด็อกหลังจากที่ลูกน้องเธอไม่เจอตัวทั้งสองคน เธอก็ได้เตรียมการที่จะขนย้ายเรือทั้งสองลำออกไปจากที่นี่ โดยที่เธอก็ได้ใช้ฮอยกเรือทั้งสองลำออกไปจากถ้ำแห่งนี้ ทางด้านเนสและวิกเตอร์เมื่อทั้งคู่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะถูกยกไปพร้อมกับเรือ ทั้งสองคนก็เลยออกมาจากที่ซ่อนเพื่อหาทางจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก่อนจะขึ้นไปวิกเตอร์ก็ได้คว้าทองจำนวนหนึ่งใส่กระเป๋าไว้จนแน่น เนื่องจากถ้าเกิดไม่ได้ทองทั้งหมดได้บางส่วนมันก็คงดีบ้าง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขึ้นมาบนเรือและจัดการกับลูกน้องของแบรดด็อกไปทีละคนทีละคน และในที่สุดทั้งคู่ก็ช่วยเหลือกันจนสามารถจัดการกับลูกน้องของแบรดด็อกได้ทั้งหมด เนสได้บอกให้วิกเตอร์ขึ้นไปจัดการฮอที่อยู่ด้านบน วิกเตอร์ที่เห็นด้วยก็เลยทำตามที่เด็กหนุ่มบอก วิกเตอร์สามารถจัดการกับคนขับฮอได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ทำให้ในตอนนี้ฮอลำดังกล่าวได้ตกไปอยู่ในมือของวิกเตอร์แล้ว วิกเตอร์พยายามจะพาทั้งเรือและทองหนีไปจากพวกของแบรดด็อก ทางด้านแบรดด็อกเมื่อเธอสังเกตเห็นเธอก็ได้สั่งให้ลูกน้องขับฮอตามวิกเตอร์ไป เธอได้ส่งให้ลูกน้องข้ามมาจัดการกับเนสที่อยู่ด้านล่าง ในระหว่างนั้นเธอก็พยายามขัดขวางฮอของวิกเตอร์ ทางด้านเนสโชคดีที่เขาสามารถจัดการกับลูกน้องของแบรดด็อกไปได้ แต่ในตอนนี้ฮอของแบรดด็อกก็กำลังบินตรงมา ถ้าปล่อยให้เธอมาถึงตัวพวกเขาได้สำเร็จมันคงต้องซวยแน่ๆ เนสจึงได้ใช้ปืนใหญ่ที่อยู่บนเรือยิงใส่ฮอของแบรดด็อกไป แต่ก่อนที่ฮอของแบรดด็อกจะตก เธอก็กระโดดขึ้นมาบนเรือที่เนสอยู่ได้ทันเวลา แบรดด็อกได้บอกกับเนสไปว่าถ้าเกิดเธอแพ้พวกแกก็ต้องแพ้ด้วย ทันใดนั้นหญิงจอมโหดก็ได้ปลดสมอของเรือออกทำให้วิกเตอร์ไม่สามารถบินไปต่อได้ หลังจากนั้นแบรดด็อกเธอก็ได้ตรงเข้ามาเล่นงานเนส ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยที่แบรดด็อกก็ตั้งใจที่จะส่งเนสตามพี่ชายไป แต่เนสก็สามารถหนีเอาตัวรอด พร้อมกับได้ปีนหนีขึ้นมาบนเสาของเรือ ในเวลาเดียวกันทางด้านของวิกเตอร์จู่ๆกระเป๋าทองของเขามันก็ได้ตกลงมาจากเครื่อง แต่โชคดีที่มันได้ไปเกี่ยวเข้ากับเหล็กไว้ซะก่อน วิกเตอร์ที่เสียดายมากเขาเลยเปิดปุ่ม autopilot เพื่อเดินมาหยิบกระเป๋าทองที่กำลังจะตกลงไปด้านล่าง และเมื่อวิกเตอร์ออกมาจากฮอภาพที่เขาเห็นคือเนสกำลังหนีตายจากตัวของแบรดด็อกอยู่ ในตอนนี้วิกเตอร์ต้องเลือกแล้วว่าเขาจะเลือกทองหรือเลือกช่วยเหลือเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเป็นวิกเตอร์ในตอนแรกเขาคงเลือกหักหลังทุกคนและหยิบทองกลับไป แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่ วิกเตอร์ตัดสินใจหยิบกระเป๋าทองและปาลงไปใส่แบรดด็อกทำให้แบรดด็อกกระเด็นตกลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ได้คว้ามือของเนสไว้ได้ทันเวลา ก่อนที่เรือจะตกลงไปสู่ทะเลด้านล่าง ทางด้านแบรดด็อกที่เธอเพิ่งตกลงมาก่อนหน้านี้ จากการที่เหล็กของฮอที่ยกเรือไว้ได้ขาดออกทำให้เรือได้ตกตามมาและทับเธอเข้าอย่างจัง นี่ก็คงหมายความว่าแบรดด็อกคงไม่รอดชีวิตไปจากที่นี่อย่างแน่นอน ส่วนวิกเตอร์และเนสก็ทำได้เพียงแค่เสียดาย เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถนำทองที่ตามหาตั้งนานกลับมาด้วยได้ ทว่าเนสที่เห็นว่าวิกเตอร์กำลังเครียดอยู่ เขาเลยได้หยิบทองออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วยื่นให้กับวิกเตอร์ไปแทนคำขอบคุณที่ช่วยเหลือเขาก่อนหน้านี้ ฝั่งวิกเตอร์ที่เพิ่งได้รับทองไปก็ใจชื้นขึ้นมา จนมีแรงพาเนสขับฮอหนีไปจากที่นี่ เหลือทิ้งไว้เพียงแต่โคลอีที่กำลังขับเรือตามมาอย่างเจ็บใจ เนื่องจากเธอก็เพิ่งรู้ตัวทันว่าเธอถูกเนสหลอก สุดท้ายหนังได้ตัดภาพไปที่คุกแห่งหนึ่ง โดยที่นี่ก็มีคนถูกขังอยู่มากมายทว่าได้มีนักโทษคนหนึ่งกำลังเขียนโปสการ์ดบางอย่างอยู่ และปลายทางที่เขาเขียนไปมันก็คือเนสผู้เป็นน้องชาย หมายความว่าแซมผู้เป็นพี่ชายของเนสยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก ตัวหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นหนังล่าขุมทรัพย์ที่สนุกมากๆอีกเรื่องนึง ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ